โอเคครับ สวัสดีครับ ผม Vear นะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Squad นะครับ
Squad leader, you need change your kit first.
มันทำอะไรวะ น่ะ
Squad, where are we going?
อ๋อขึ้น เนี่ยแหละปล่อยมัน
Change your kit first.
โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป อยู่กับเกม Squad นะ สมจริงมากนะเกมนี้ ดูคนข้างๆผม ผมอยู่กับทีมอเมริกานะ สู้กับอ่ารัสเซียอ่ะเดี๋ยวเข้ามาเขามีนี่กันหมดแล้ว
Squad.
อ๋อ อันนี้มันเป็นปิง โอ เค ปิงเล็ก
Our squad is full, Mike.
ปล่อยทีมผม Squad ลีกมันโง่มันทำอะไรก็ไม่รู้ โอเค Get out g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 et out ลุมบุกลุมบุกลุมบุกโอ้ยเหี้ยโอ้ย ออกมากระโดดเลย smoke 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 โดนว่ะ ดีเออผมนั่นรอดคนเดียวว่ะ no give up no give up ว้าว goodbye my friend ขอหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน <laughs>
Heal me, heal me first, heal me first. I'm medic.
เหลือหนึ่ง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  <laughs> อย่าอย่าอย่าลองใจเย็นดิ รถมันยังไม่ไปเลย เอ้ย มันมาแล้ว รถมันมาแล้ว <laughs> หนีตายกันหมดเหลือผมคนเดียว โอ้ย มันมา มันมาว่ะ มันเยอะว่ะ หนึ่ง สอง แตกหนึ่งหนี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 
Yeah, left side.
โอ้ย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 เมื่อกี้เห็นข้ามมาตัวหนึ่ง
Let's go take the left side.
แตกสอง อือหือ
I think going to Naropa, Naropa.
ไม่เป็นไรเราไปเกิดฟอบแล้วกัน โอเคไป นี่มันยืนทำอะไรกันวะ แตกหนึ่งฟับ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 มันมีฟอบอยู่นี่วะ reload ก่อน ฟอบมันอยู่นี่วะโอเค แตก <laughs> อุ้ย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 มันยิงมาแล้วว่าละ Squad ลีดไม่ทำให้ใคร mark ได้เลยวะ เพิ่มเลือดให้ตัวเองก่อน โอเค ปล่อยมานะ อะไร ชุบอะไร จะชุบ อะไร
Yeah, we're all over the place.
มันจะชุบอะไร ไม่ให้ชุบเว้ย ยิงแล้วขาอ่อนเลย
Yeah, I think we should take.
นี่ไง แตก รีโหลด มาเกิดนี่ผิดจุดเลยน้อง เชี่ย มีรถ
Let's go to the high ground.
โอ้ยเชี่ยหันมาด้วย มันเฝ้าแล้วอ่ะ ไม่ได้อะ รถมันหนักด้วย โอเค เราวิ่งอ้อมกัน โอ้ยเหี้ย มันยิงผม ไม่ยิง เรียบร้อย น่าจะโดนเพื่อน โอเค กุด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  เราอย่าให้มันจับได้นะ ยังไงยังไงวิ่งแล้วนู่นวิ่งนู่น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  ไปไหน วะ
Alright, where are you guys?
มันมาละ ปล่อยมัน
Let's move to the Vear village west.
ไปแล้ว
Squad lead, give marker, I think.
มาทำไม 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 ออกมาทำไม เฮ้ยเหี้ยมันมาเข้าหลัง เฮ้ย รถ รถตั้งหลัง
Let's go, squad. Let's go, let's go. Hop, hop up.
โอ้ย เกือบเหยียบผม โอ้โห ยังไง ยังไง ผมมาอีกตัวแล้ว โอ้ย นี่ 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 โดนหลังหลังเลย โอ้โห ยิงกันแล้ว ยิงกันมันว่ะ เฮ้ย ทีมเราเราแพ้ มาซบ เอาฟอบนอก โอ้ย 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 โดนยิง รถถังหันหลังเอามาผมอ่ะ โอ้โห ตายแล้ว โอเค นั่งไง นั่งไง มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ยิงไม่โดนเลยว่ะ แตก วิ่งอย่างนี้ก็ตายดิครับ มีอะไรให้เข้าไหมเนี่ย เสียวฝั่งนี้ว่ะ ทีมเราวิ่งละ reload ก่อน เราต้องดันฝั่งนี้ดิ เฮ้ยทีมใครวะวิ่งขนาด ยังไง ทีมพวกมันนี่หว่า เรียบร้อย ไปไหนละ
Squad, delay squad.
เขาดิดผมมันทำอะไรไม่รู้ ไปนู้นละมานู้นละรอรอรอมันอยู่ตรงกลางก่อนนะใจเย็นใจเย็น มาละวิ่งละเอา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  เฮ้ยเฮ้ยปีนปีนยังไม่แตก ไปไหนไปไหนเรียบร้อยแตก reload ไม่ให้ใครข้ามสักคนอ่ะ ทางข้ามแห่งความตายไม่เคยได้ยินเหรอ มัจจุราชเก็บเสียง โอเคผมโดนข้างหลังว่ะ ดีโดน ดีนะพี่ปืนแม่น มีคนมาว่ะ ไม่ใช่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 เสียงนี้นี่ว่ะ ปั๊มยาก่อนดีนะผมเป็นหมอ ปั๊มให้ตัวเองได้ โอเค เฮ้ยมีคนข้ามมีคนข้ามแล้ว อืมอืมอืม
Squad, squad, squad on me.
เรียบร้อย reload ตัวที่ข้ามได้ผมขอเก็บแบบดีๆดีกว่า
Commander on deck, all systems online.
ไปไหนล่ะ นั่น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 เห็นเท้ามันละ อะไรวะอ๋อรถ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  ความแม่นความแม่นแปะแปะ แปะไม่โดน หลังเข้าปะไม่เข้าโอเค ค่อยๆไปค่อยๆไป ดันเลยดีกว่า ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยไปยิงมันนะวาละวาละวาละ
Squad four, squad four, gather on me.
เอาเข้าตรงนี้ดีกว่า ฟอบมันอยู่ฝั่งนู้นชัวร์ ว้าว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  ว้าว
To your north, to your north.
ว้าวโอเคโอ เค
To the north, watch north, watch north. Yeah, watch north first.
มาแน่ ว้าว เสีย I cover I cover
They, they're danger close. I got one so far.
Squad, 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 let's move forward.
Not sure if more.
You cover, you cover, you cover, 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 cover. ดูไว้แต่ปั๊มยาให้ โอเค
Thanks.
ต้องช่วยเพื่อนแล้วล่ะ อย่าเพื่อนมาแล้ว
Enemy down, enemy down, enemy down.
ว้าว
Can, can you snap me back to life, sir?
Oh, shit.
อย่า
I know, so I think you can pick him up.
Enemy coming into area.
เฮ้ย เอามันมานี่ เอามันมานี่ <laughs> ลากศพมันมาก่อน
Squad on me, on me, on me, on me.
ชุบเพื่อน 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 โอเค You ready? Ready?
Yep, let's do it.
Okay, let's go. Let's go, let's go, let's go. มีทีมเราทีมมาละ Enemy, enemy แตก Smoke, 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 smoke. พร้อมข้าม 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 Cover, cover, cover. Let's go, let's go. ดันไปดัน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  เพิ่มเป็นสามนัด โอ้ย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 ว้ายยิงจากไหนวะ ไม่ทัน ปั๊บโหลดก่อน Come on, come on.
Down.
ว้าว
I'm hurt.
I cover, I cover. ไม่มีละ
Digging down your radio.
ไอ้ยะ
I'm good.
ดูไว้ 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 เพื่อนดูไว้ เยี่ยม โอเค let's go.
Squad, squad, squad. Let's go north. Squad. Squad.
ขุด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 
Squad four, squad four.
Uh,
On me, on me, on me, on me.
Northeast
Uh, where we
Uh, we're going north.
Can you place the marker on the map?
Radio disabled.
Medic, I need help.
ไม่มีวะไหนวะ
Place a move mark on the map.
Let's go, let's go, let's go.
เราต้อง ตอนนี้มามาทับเป็นหมอนะ ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
Machine gun.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Oh fuck.
ฟาก
Radio on bleed out.
ทำไมมันไปตายข้างนอกวะ เฮ้ย ชุบจากข้างในกำแพงได้ด้วย โอ้ my god
Hey, stand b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 y.
โอ้ my god
No clear, no clear. One, two, no clear.
ชุบชุบจากในกำแพงได้
What you mean
Hey, stand by, stand by.
Thank you.
Watch out, enemy spawn.
มา
Down one here and leave it like
Radio here, radio here.
Find the radio.
Supplies dead.
Radio here, radio here.
Radio.
Radio here, radio here.
Down the radio.
Sure, sure, sure.
วุ่นวายวะ
Hey, right click.
Radio here, guys. Radio here. Ignore the help. Ignore the help. Fuck. Ignore the help. I shoot you.
Radio, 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 radio.
Calm down.
โอเค
One frag round and we all dead.
Come on, come on.
Alright, bleed out. Bleed out.
Okay,
One minute from now. One minute, one minute. Keep an eye on it.
Medic, medic, medic.
เฮ้ย
I hear a vehicle.
ค่ะ
Let's go, squad.
Oh shit.
Go back up, squad.
โอ้ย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 
Hey, help me, help me.
Smoke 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 smoke
Go to Marina.
โอ้
Squad, squad, on me. We're helping.
นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องบินของฝ่ายเราจะมาช่วยแล้วนะครับมันจะมาได้ไหมอุ้ยยิงจากไหนวะมาแล้วแล้วเครื่องบินเรามาแล้วดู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 โอ้โหยิงไปแล้วโอ้นี่ไงโอ้โหมันคุมว่านนี้แล้วอ่ะ แน่ๆคุณไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใครแต่ที่แน่ๆกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยถ้าไม่กดเห็นไหมในมือถืออะไรอยู่อืมแต่ถ้ากดแล้วอ่ะก็ขอบคุณนะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ไป